Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ยมเมืองประชากับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม วันนี้ผมมีเกมการเปิดหมาก การนำทางหมากนะครับ ว่าจะนำโคนขึ้นม้าขึ้นอย่างไรให้ได้เปรียบ จากรูปที่พวกเราเห็นอยู่ ทางด้านหมากฝ่ายขาวนะครับ เปิดมาเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ม้าโยงขวามาตรฐาน แต่ว่าขุนอยู่วังนอกนะครับ ในขณะที่หมากฝ่ายแดงก็เปิดมาเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์เช่นกัน แต่ว่าเป็นขุนวังใน หลังจากนี้ไปหมากขาวจะเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ เรามาดูการทำเกมบุกโจมตีกันว่าจะทำอย่างไร วันนี้ก็จะมา แนะนำพวกเรานะครับ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้แต้มจุดสำคัญในการ โจมตี แล้วก็การวิเคราะห์หมากนะครับ ขาวเองเดินตำแหน่งเรือกอไก่1มายัง จอจาน1นะครับแหมเตรียมที่จะเปิดเกมบุกนั่นเอง แดงเองก็ไม่ได้ขึ้นเป็นโคนก้าวร้าวแต่อย่างไร แต่ก็นำเรือมากด นะครับ ตรงกับเรือของหมากฝ่ายขาวเช่นกัน ขาวเองมีวิธีเปิดนะครับ ก็เลยเล่นเป็นปีกอินทรี โดยทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมาณตำแหน่งชอช้าง4นั่นเอง เขาเรียกปีกอินทรีนะครับ ทำเกมบุกนั่นเอง รูปนี้เราจะเห็นว่าปีกอินทรีเมื่อเปิดมาแล้วจะเสียเปรียบเบี้ยนอกใน แต่ว่าได้ทีเดินนั่นเองนะครับ แดงเองกินตัดเข้าไปทันที นี่แน่ ขาวใช้เม็ดกินสวนขึ้นมานะครับ ในจังหวะนี้แดงเองชิงความได้เปรียบนะครับ ชิงพื้นที่ทิ่มเบี้ยสูง กลางกระดานนั่นเองณตำแหน่ง งองู5ไปงองู4นี่แน่ แต่นี้เราเห็นกันบ่อยนะครับ แต่วันนี้ผมปรับมาแนะนำในเรื่องของถ้าหากเราไม่ถอยเม็ดจะเป็นอย่างไร เมื่อแดงทิ่มสูงมาแต้มนี้นะครับ หากเราเป็นหมากฝ่ายแดงเราจ้อง หากเราเป็นหมากฝ่ายขาวนะครับ เมื่อทิ่มสูงมาแค่นี้ให้เรากินเบี้ยตัดให้เป็นเบี้ยเดี่ยวก่อนนะครับ แต้มนี้สำคัญทีเดียวนะครับ ขอไข่4กินตัดเข้ามาณตำแหน่งคอควาย5นั่นเอง นี่นะ แดงเองก็กินเบี้ยสวนตัดเข้าไปนะครับโดยใช้เบี้ยกินนั่นเอง จุดนี้ที่กินไปนะครับ พวกเราสังเกตดูนักหมากรุกนะครับการเปิดขุนวังในก็จะมีได้ข้อได้เปรียบปกติถ้าเกิดใครเล่นขุนวังนอกเมื่อมีการทิ่มเบี้ยสูงนะครับเบี้ยตรงนี้จะลอยอยู่นั่นเองไม่มีตัวผูกตำแหน่งโคนเราอยู่ณตำแหน่งขอไข่3แล้วนะครับแต่ขุนวังนอกก็มีข้อดี แนะนำให้เล่นเป็นขุนวังนอกนะครับแต้มจะหลากหลายกว่า เรากินตัดเข้าไปนะครับในจังหวะนี้ก็เลยนำเป็นแท่นจะเห็นว่าณตำแหน่งคอควาย4จะเป็นแท่นหมาก หมากรุกหากเราได้แท่นหมากนะครับ จะเรียกว่าตำแหน่งการวางตัวตำแหน่งตัวใหญ่ไหมก็จะทำได้ดีนั่นเอง ในจังหวะนี้แดงเองทิ่มไล่เม็ดทันทีนะครับนี่นะ ขาวเองสามารถเลือกเดินได้2วิธีนับในกรณีที่สามารถถอยเม็ดกลับไปตานี้นะครับ ซึ่งตานี้ก็จะเป็นลักษณะของการเล่นโคนก้าวร้าวผมมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับลองไล่ดูนะครับในลักษณะการถอยโคนแต่วันนี้ แต้มที่จะมานำเสนอก็คือ เมื่อถึงจังหวะนี้นะครับให้เรากินตัดเข้ามาเลยนะครับเราจะได้ทีเดินและเปิดเกมบุกก่อนนั่นเอง ใช้เม็ดกินตัดสวนเข้ามาเลยนะครับ แดงเองต้องใช้เบี้ยกินนะครับถ้าเกิดใช้เม็ดกินแหมเบี้ยตัวนี้จะขาดอยู่แหม รูปทรงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกินตัดเข้ามาขาวเองปูเบี้ยริมยอหญิง3ขึ้นมายอหญิง4แดงเองถอยโคนกลับมาตั้งลำใหม่นะครับเตรียมที่จะนำม้าขึ้นนะครับแล้วก็ปักโคนไหลเข้ามาทิศทางนี้ ขาวเองรู้ทันนะครับก็เลยทิ่มสูงขึ้นมากันขาม้า เห็นไหมครับ แดงเองนะครับแหม กลัวตำแหน่งโคนที่จะไหลลงมาแต้มนี้นั่นเองก็เลยนำโคนไปดักนะครับแหมโคนไหลลงมาไล่มาก็จะยุ่งกันใหญ่ แต้มนี้เองนะครับก็เลย ขาวไหลโคนขึ้นมาผูกเบี้ยลอยไว้ก่อนนะครับณตำแหน่งนี้ทรงนี้นะครับเราจะเล่น ขาวเองมาเกาะกินเบี้ย แต้มนี้นะครับการที่จะลอยเราดูจังหวะนี้ว่าแดงก็จะติดนะครับจังหวะนี้แดงจะ หมากจะเริ่มติดนะครับในจังหวะนี้ แดงเองมากดแต้มเบี้ยนี้นะครับ แต้มนี้ถ้าเราหากเป็นหมากฝ่ายขาววิธีที่ถูกต้องที่สุดของขาวนะครับให้เราลอยเบี้ยแต้มนี้ขึ้นมา แดงเองไม่กล้าที่จะนำเรือไปกินนะครับแหม ม้ากินก็ถึงกับแพ้นะครับสุดท้ายเบี้ยก็จะลอยอยู่โคนมาปักแต้มนี้ยอมลอยให้กินฟรีนะครับแดงกินตัดเข้ามา วิธีนี้นะครับแต้มเอกของขาวก็คือว่า แหมโคนจะแข็งแรงมากปักขึ้นมา ถึงแม้ลอยให้กินฟรีนะครับทุกอย่างก็จะเป็นต่อหมดหลังจากนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้น แดงเองเดินตรงไหนก็จะติดนะครับนี่คือทรงแต้มที่เราได้เปรียบโดยที่หมากแดงทิ่มสูงไล่เม็ดแม่ขอให้เรากินตัดเข้ามาเลยนะครับทรงหมากก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนี้ไปทุกอย่างก็ง่ายขึ้นแล้วนะครับ แดงเองถอยลงมาตั้งลำนะครับ เราเองก็สามารถหงายขึ้นมาได้ทันที จังหวะนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ กินตัดเข้าไป ทรงหมากจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แดงเองก็จะติดหมดแล้วนะครับในจังหวะนี้ไหม ถ้ามาต่อ แบบนี้นะครับ เราเก็บเรือไว้เล่นนะครับถ้าเราเป็นหมากฝ่ายขาวหมากกำลังทางเป็นต่อ ก็เกาะกลับมายังตำแหน่งเดิมนะครับเราก็ไหลหมากเข้ามา ทรงหมากก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้น หมากขาวในจังหวะนี้เราก็จะได้เปรียบหลังจากนี้ไป เราก็จะเดินง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าแดงเองแหมค่อนข้างที่จะหมากติดเหลือเกินนะครับในจังหวะนี้ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ จะเห็นว่าเบี้ยขาวจะดูแข็งแรงนะครับในทรงที่จังหวะนี้ได้เปรียบหลังจากนั้นเราอาจจะ นำเรือออกคลองอะไรก็แล้วแต่นะครับในจังหวะนี้ได้หมดนะครับ แดงขึ้นโคนใหม่ จังหวะนี้เราสามารถออกได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าหมากแดง ตัวเดินจะติดหมดแล้วนะครับ เขาต่อเม็ดมาไม่มีปัญหานะครับ ทางนี้ลุกนะครับ ตอนนี้แดงติดหมดแล้วนะครับหมากลูกนี้ ก็ไม่น่ามีปัญหาถ้าเกิดว่าฝีมือสูสีกันนะครับ ทีนี้เรากลับมาย้อนดูอีกแต้มหนึ่งนะครับถ้าเป็นลักษณะอีกรูปทรงหนึ่งจะเป็นอย่างไร การเล่นหมากรุกนะครับเราดูทีเดินสำคัญทีเดียวนะครับบางทีตัวหมาก สับหมากอาจจะเป็นรองแต่ว่าถ้าเกิดว่าทีเดินเราได้นะครับจังหวะทำเราก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เรากลับมาส่งดูรูปหมากใหม่นะครับ ผมตั้งใหม่ตั้งแต่ต้นกระดาน หลังจากเปิดหมาก 11 ทีเดินทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยนะครับก็เป็นการแปลกระบวนว่าใครจะสามารถทำได้ดีกว่า เป็นทรงนี้นะครับ เรามาดู รูปแบบการเดินนะครับแบบอื่นนะครับหลังจากนี้ไปว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่ขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับก็เลยเดินเรือมาณตำแหน่งจอจานหนึ่ง แต้มก่อนหน้านี้แต้มพระเอกเลยคือเราสามารถลอยเบี้ยจากชอช้าง4นะครับมาชอช้าง5เพื่อกินฟรีแล้วเอาโคนมาปัก นั่นคือแต้มที่ดีที่สุดนะครับของหมากฝ่ายขาวในลักษณะว่าถ้าเกิดเขาทิ่มไล่เม็ดนะครับ เรือเองมาผูกแต้มนี้ แต้มนี้ขาวเองเปิดเป็นปีกอินทรีย์ขึ้นมานะครับโดยทิ่มเบี้ยชอช้าง3มายังชอช้าง4นี่นะ แดงเองนำเบี้ยกินตัดเข้าไป ขาวเองนำเม็ด กินขึ้นมานะครับ ในจังหวะนี้ณตำแหน่งชอชิง4 แดงชิงความได้เปรียบนะครับทิ่มเบี้ยสูงกลางกระดานขึ้นไปณตำแหน่งงองู4นี่แน่ แต้มนี้ขอให้เรากินตัดเบี้ยเดี่ยวก่อนนะครับเพื่อทำ ทางเดินโครงสร้างของทางโคนนั่นเองนี่แน่ เบี้ยกินกลับขึ้นมานะครับณตำแหน่ง จากขอไข่6กินตัดสวนขึ้นมา จังหวะนี้โคน เห็นว่าจะเป็นบ่อโคลนอยู่นะครับนี่แน่ เมื่อสักครู่ที่นำเสนอไป ก่อนหน้านี้นะครับหมากฝ่ายแดงทิ่มเบี้ยสูงไล่เม็ดแม่ก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะขาวกินเข้ามาเลย จังหวะนี้เองแดง เลือกที่จะเดินโคนขึ้นมานะครับผูกเบี้ยตรงนี้นะครับ เพื่อหลังจากนั้นก็จะไปต่อเม็ดนั่นเองจุดประสงค์ของหมากแดงนะครับก็เลยไหลโคนขึ้นมาณตำแหน่งขอไข่6เรามาดูรูปเกมนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อมาแบบนี้นะครับขาวเองปูเบี้ยสูงขึ้นมาอีกทางริมกระดานนะครับแกนขวามือณตำแหน่งยอหญิง3มายอหญิง4นี่แน่ จังหวะทีเดินนี้เองนะครับแดงกลับมาทิ่มเบี้ยสูงไล่เม็ดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แน่ รูปเกมเปลี่ยนแล้วนะครับก่อนหน้านี้แดงเองยังไม่ขึ้นโคนนะครับแต่ไปทิ่มไล่เม็ดและขาวเองยังไม่ได้ปูเบี้ยริมกระดานทางแกนขวาเข้ามา เมื่อแต้มนี้ทิ่มไล่เม็ดนะครับหากเราเป็นหมากฝ่ายขาวนะครับเราจะไม่ถอยเม็ดแต่อย่างใด มี2วิธีอาจจะทิ่มไล่โคนโคนกลับมาแหมก็ลักษณะเป็นโคนก้าวร้าวนั่นเองแต้มนี้ แต่แต้มที่น่าสนใจอีกแต้มหนึ่งนะครับเราสามารถทิ่มเบี้ยสูงสวนขึ้นมาณตำแหน่งชอช้าง5ได้เลยนะครับเป็นปีกอินทรีนั่นเองแหม นำทางขึ้นมาแล้วนะครับนี่แน่ ลูกนี้เห็นว่าเกมจะเปลี่ยนทีเดียวนะครับแหมถ้าแดงกินเม็ด เราหมากฝ่ายขาวกินหงายเข้ามา เกมเริ่มชุลมุนนะครับแต่ทิศทางของขาวทรงจะได้เป็นหมากทำกว่านะครับ เบี้ยริมกินตัดเข้ามา เรามาดูแต้มนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรแม่ เบี้ยริมกินตัดสวนเข้ามา แดงเองก็ยังไม่กล้าที่จะกินเม็ดนะครับ เบี้ยเองณตำแหน่งถอชิง6ก็กินตัดสวนเข้ามานี่ไหน ถ้าแดงกินคลองเรือขาวก็จะได้คลองเรือด้วยนะครับ เม็ดกินเข้ามา ทรงหมากพวกเราจะดูนะครับทรงหมากก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ หากแดงกินเรือนะครับขาวเองก็จะได้คลองเรือนั่นเอง ว่าแล้วก็นำเรือ นะครับณยอหญิง8มากดม้าไว้ก่อนแหมเตรียมที่จะกินม้าแลก2หรือเปล่าจังหวะนี้ โคนเองไหลขึ้นมาแล้วนะครับหากเราเป็นหมากฝ่ายขาว ม้าไม่ได้ขาดแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเขากินตรงนี้เราก็นำม้ากินโคนกลับขึ้นไปนั่นเอง เรือเตรียมที่จะซ้อนนะครับเพื่อจะกิน2ม้านั่นเองณตำแหน่งฉอชิง7แม่หมากฝ่ายแดงก็เตรียมซ้อนเรือแล้วนะครับในจังหวะนี้ โคนเองก็ไหลขึ้นมาผูกเม็ดในจังหวะเดียวกันก็ผูกม้าด้วยหากเราเป็นหมากฝ่ายขาวก็ไหลขึ้นมาธรรมดาแม่ เราสังเกตดูนะครับถ้าเราเป็นหมากฝ่ายขาว เปิดเกมบุกแม่เล่นได้หลากหลายทีเดียวในขณะที่หมากฝ่ายแดงเกมเริ่มจะติดแล้วนะครับสังเกตดูแม่ โคนเม็ดจะไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม่เบี้ยก็ขาดอยู่นะครับ โคนเองที่มาชอช้าง4แดงเองซ้อนเรือทันทีในจังหวะนี้นะครับณตำแหน่งฉอชิง8นี่นะ ซ้อนเพื่อจะกิน2ม้าเราเป็นหมากฝ่ายขาวดูนะครับไม่ได้ขาดแต่อย่างใด ว่าแล้วทางโคนก็ไหลลงมาทิ่มม้า เปิดเป็นมือทำนะครับ แต้มหลากหลายทีเดียวสำหรับหมากฝ่ายขาวนะครับ ว่าแล้วก็ ทางโคนไหลลงมาไล่ม้าแรงทีเดียวนะครับในจังหวะนี้ ม้าถอยกลับมาตั้งทรงใหม่ณตำแหน่งงองู8แดงเองสามารถที่จะตัดได้นะครับตัดไป เบี้ยกินกลับเข้ามาผูกแม่เป็นสูงถาวรทางนี้ก็จะเป็นแท่นม้าอีกนะครับ เป็นรองเยอะทีเดียวถึงจังหวะนี้ม้าเองถอยกลับมาหลังขุน ขาวเองมีวิธีเดินแม่ จะเดินอย่างไรว่าแล้วเห็นเป็นบ่อม้าอยู่นะครับ ชิงทีเดินนั่นเองก็เลยนำม้ามาเกาะโคนไว้ก่อนณตำแหน่งคอควาย4จะเห็นว่าหมากแดงจะรับอย่างเดียวเลยนะครับจังหวะนี้ โคนเองถอยกลับมานะครับในจังหวะที่ผูกเม็ดไว้ด้วยณตำแหน่งคอควาย7ถอยแล้วจ้า ขาวเล่นได้หลากหลายนะครับจะเอาเรือออกคลองมาแต้มนี้ก็ได้นะครับ ว่าแล้วเรือก็มากดโคนไว้ก่อนนะครับณตำแหน่งยอหญิง6แม่วิธีนี้ก็ดีอยู่นะครับ ทำให้แดงขยับขยายตัวหมากไม่ได้ทีเดียว เนี่ยพวกเราดูนะครับหากเราเป็นหมากฝ่ายขาวแม่ อึดอัดทีเดียวนะครับเพราะว่า หมากทรงจะเข้ากันแต่ทางเป็นรอง แม่ เดินยากทีเดียวสำหรับแดงนะครับ เรือเองก็มาผูกไว้ก่อนผูกโคนไว้เช่นกันนะครับ ก็เลยขยายเรือมาผูกโคนไว้ก่อน นี่แน่ จังหวะนี้เริ่มที่จะไม่ดีแล้วนะครับ เรือเองออกคอมาอีกลำหนึ่งนะตำแหน่งขอไข่หนึ่งนี่ อึดอัดไปหมดนะครับว่าแล้วแดงก็เลยนำม้านะครับไปไล่เรือ จังหวะนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูแต้มนี้ ขาวเองยอมสามารถที่จะให้เรือได้นะครับแม่ หรือว่าเม็ดจะไหลเข้ามาแต้มนี้ก็ได้นะครับเราดูจังหวะนี้แม่ถ้าเขากินเรือเรากินลูกนี่นะครับ ปล่อยให้กินเรือได้เลยนะครับทางจังหวะของหมากฝ่ายขาวเราอาจจะมาแต้มนี้ก็ได้นะครับนี่แหละ ม้าเองกินเรือทันทีนะครับ เราเองจะเห็นว่าม้าไปนะครับเม็ดขาดอยู่กินลุก ถึงกับแพ้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับในจังหวะนี้ เขากินนี่นะครับ ติดกินลุกเอกถึงกับน็อกเลยนะครับในจังหวะนี้ ลุกเข้าไปอีกนะครับ หมากทรงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่ทางหมากขาวเองสามารถเล่นได้หลายวิธีนะครับเราย้อนกลับมาดูแต้มอีกแต้มหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่นะครับเป็นแบบนี้ <coughs> มาทางนี้ใช่ไหมครับ นี่โคนขาว แดงเองนะครับกินเรือ เราเองกินลุกนะครับลุก ถ้าขุนติดมานี่นะครับเราเรือกินโคนลุกแม่ ขุนพอดีถ้าเกิดว่าขุนขยับแดงมาทางนี้นะครับเราอาจจะยังไม่กินม้าแต่ว่าเรากินตัวนี้กินม้าก่อนนะครับในจังหวะม้านี่ติดอยู่นี่ครับ กินไล่เรือด้วยนะครับ ถ้าเรือกลับมานี่ ขาวชนะหมดแล้วนะครับกินติดตัวนี้เข้าไปนะครับ แดงเกงกินนี่ก็แพ้นะครับจังหวะนี้ นี่ครับเรากินนี่อีกตัวหนึ่ง เขาตีลุกมาไม่เป็นไรนะครับเราปิดนี่ เขากลับมานี่เราก็กลับนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ แสดงว่าขาวก็ชนะเรียบๆนะครับ กินนี่ เราก็กินนะครับ นี่ก็เป็นว่าจบกันนะครับขาวก็จะชนะเรียบๆเพราะฉะนั้นที่ทำให้เห็นวันนี้นะครับที่ FC ได้เห็นก็คือการเปิดเบี้ยเป็นปีกอินทรีย์ในลักษณะที่ว่าหมากแดงทิ่มสูงไล่เม็ดนะครับ เราเองสามารถกินเข้ามาในได้เลยแต่แต้มที่สามารถถอยเม็ดไปรับเพื่อให้เบี้ยสูงกินก็คลิปก่อนหน้านี้ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ FC นะครับคลิปนี้นะครับแล้วก็พบกับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมได้ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม